เอานี่มีเส้นนี้ไหม บี เส้นนี้บีทำเองใช่ไหม
เอาเส้น stream
เอาไปทำอะไรนะ
ไป
ที่ทำอะไรเลย
แต่ละจุดจะต้องมี
อะไร
พื้นที่ในการ เกิดมลพิษ
บีเส้นนี้บีเอาไปทำอะไร
พื้นที่เหล่านั้นหามาได้ยังไง
เรื่องนี้
ในฟังก์ชัน hydrology หามาได้ยังไง สมมุติมี point
อาจารย์ไหน
เหมือนกับ
อาจารย์ไหน
คุณสร้างเขื่อนใช่ไหมคุณสร้างฝายปุ๊บคุณต้องไปใช้ฟังก์ชันอะไร watershed ใช่ไหม เออ
เอ้าทำไมมันไม่เป็นไข่ปลาแบบของพัดอะ
เครื่องพิพัฒน์จะไหวไหม run model builder สร้าง watershed ภายใต้ subbasin ย่อยแต่ละ
เอาเส้น stream จากไหน
หืม
เส้นนี้
ไม่รู้อ่ะ
มึงเอาเส้นนี้มาจากไหน
กับ ไอ้นั้น
มันลากไปกับเส้นยังไง
มึงเอาอะไรเข้า ไม่ใช่เส้นนี้
นี่ ออเดอร์ ออดี้เลย89ท้องแต่ที่แล้ว
เอา
เรา เส้นนี้เข้ามายังไงวะ
เพราะมันวน
เส้น stream เราไม่มีเหรอ
ลูปได้ครั้งหนึ่งเนาะ ในโมเดล ถ้าเราจะมาวนจุด
ทำไมจุดมันวิ่งเองทำไมเราไม่วิ่ง
เฮ้ยจุดมันใส่ได้ทีเดียวก็ได้
ใส่จุดใส่ แล้วน้องก็ติ๊กติ๊กติ๊ก น้องติ๊กฉลาดเด้อ
เนาะ ก็ขยัน export ไงอาร์ตออกมา แค่ export เส้นยังไม่เป็นเลย
เทคพอร์ตเส้นก็ไม่เป็นก็ไปเรียนจิตใหม่นะครับ
ทำไมซูมแล้วมันเป็นเส้นอย่างนี้วะ
นี้คุณก็ต้องไปวน
ต้องพัดเลื่อนหน่อยมันเป็นเหมือนเส้นไม่มีพิกัด
ของแต่ละ
เนี่ยเนี่ยมันเป็นเหมือนมันมีพิกัดแล้วมันจะเด้งออกอย่างเงี้ย
เออ สร้าง วน
เนี่ย
วิ่งยังไง
ข้อมูลมาเข้า
มันไม่มีพิกัดนะนี่
เจ้าใส่หยัง
มึงเอา stream ออเดอร์มาจากไหนวะ
ไม่รู้กำเนิด
โอเคให้
อันนี้มัน
ตรงนี้ใช่ไหม
ไอตัวนี้มันบ่แม่นข่อยเด้นี่
เลือก point
ตัวนี้มันเป็นตัวไอ้ที่เฮาสิคัดต่อไปพุ่นเด้นี่ ข่อยตัวนี้แม่นบ่นั่ง
ไหน
ไม่ใช่ข้างๆ
ส่วน loop มันก็เป็น
ต้อง จะมีเส้นนี้ปะ
คือทำทีละ
เส้นเนี้ย
บ่มีบ่มี
มันไม่ได้
ก็เส้นนี้แหละ
ไม่ได้อะต้อง
เส้นนี้แหละ
ใช่เหรอ
แกจะบ้าไปเอาตัวนี้เหรอถ้าเอาตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
มึงก็กดนี้ไง
ก็ไหน
เอ้าอ๋อ
พิสัต
ลำตะคองเลยวะ
บ่แม่นน้องสร้าง K file ขึ้นมาใหม่
แอดมาหมดแล้ว
ไหนแล้วไม่มีลำตะคองไง
นั่นมันมีคำว่า point ขึ้นมาน้องสร้าง K file ขึ้นมาใหม่
ฮะ
แอดลำตะคองเข้ามาดิ
สร้าง K file point ขึ้นมาใหม่
อยู่ไหน
ลำคลองอะไรวะ มีแค่เนี้ย นี่เหรอ
มันจะมีลำตะคองอยู่
แล้วก็มาทำ
ไฟล์ใหม่ ไฟล์แลบ
ไฟมันอยู่ไหน
ไฟล์ที่มาจากสองนะ
ไม่ได้เอา
โอ้ไฟล์ลำตะคองอยู่นั่น แล้วมึงเอาเส้นนี้ไปใส่ในนั้น
มันไม่ตรงนะมึง
ตรง
เดี๋ยวเราดูนี่ก่อน ไอ้พวกนี้คืออะไรวะ
เปิดไฟล์สองเชื่อกู
ไม่โคราชอะไรวะ
ไม่ได้เอาไฟล์สองมาไหมเนี่ย
อืม
ไฟล์สองมันจะเป็นพื้นที่กรอบนอกไว้เลย
เหรอ
เออเอามาใส่แล้วก็ สร้างจุดเหมือนปลั๊กอ่ะ
เดี๋ยวกูดูนี่ก่อนวันนึง นี่นิดนิดไฟนี่อยู่ตรงไหนมันชื่อว่าอะไรของเน็ตอ่ะ
เออนะเห็นไหมมันจะได้แบบ
อันเนี้ยกรอบไอ้มันอ่ะ
อันนั้นอ่ะ ลำ ลำตะคองอ่ะ บอกว่าเอาของสองมา
นี่ได้เอาให้อ่านไหม
คนละโฟลเดอร์เลยเหรอ โฟลเดอร์ใหญ่โฟลเดอร์ใหญ่ที่โหลดแลบแหม ตัวโหลดแลบมาไว้ใส่
เหรอ ไม่แลบชื่อว่าอะไรวะ
ไม่ได้วิ่งเป็นเส้นนะตอง
มันเขียนแลบนี่นี่
ไม่เป็น
นี่เหรอ
เออครับไม่ข้างล่างเออ
เนี่ย ใช้คนละอัน
บ่มีเหรอ
น่าจะเป็นนี้มั้ง นี่ตอนแลบใหญ่มันชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูของพวกมึง ไหนวะ
สองสอง ที่ยืมแฟลชได้ไหม ที่มีข้อมูลอ่ะ ครับ ลงดิ
เหรอ เข้าไม่เข้า
เหมือนว่ายังไง
ไหน ต้องทำไม
เอาไปสร้าง K file เป็น point
มาสั่งเร็วไง เนี่ยมารันยังไงมาดูหน่อย
ที่สองตัว
ไม่ของพันมันวิ่งเลยนะ
ไม่เข้าเว้ย
อย่างนี้เหรอ จะไม่ขี้เกียจไปหน่อยหรือเปล่า
อันไหน
ทำได้แล้วทำได้แล้วถ้ารันแบบนี้
แลบไฮโดร
นี่เหรอ
ลองกดเข้าไปดิ
อ๋ออันนี้กูมีอยู่มั้งวะ
ไม่เป็นจุดอย่างนั้นมันจิ้มจิ้มจิ้ม
ใช่มันเป็นจุดวิ่งเองเลยแหละ
นี่เหรอทั้งหมดเหรอ
ไม่งง
นี่กลุ่มมือส่งเลยมา
แต่มันเนี่ยมันจะต้องรันตัวนี้
เปิดไม่ได้มั้ง
เส้นไม่ต่อกันเรื่องในวัวแดงวะ
อ่ะ จะได้ มือข้าม
เปิดไม่ได้
เอ้าลบทำไม
ไม่ลบ
มึงเอาลงยังนี่
ลงแล้ว ขอบเขตกูอยู่ไหนเว้ย
ต้องมันแลนเหรอวะ
ได้บ่
ต้องมันแลนวะ
เปิดไม่ได้เลย
อืม
ลบของ
คนเคยสอนแต่เขารู้
ได้ไม่ดูใหม่เราไปทำ
อาจารย์
เฮ้ยไปได้กูไปไหน
มันต้องมีตัวหนึ่งนะที่มันวิ่งอะมันวิ่ง
รออีกแล้วเมมเอ้ย
แต่ก็บ่ขึ้นมาคิดเป็นไฟก็บ่ขึ้น
ขึ้น ขึ้น
พอยพอยคลิกพอยคลิกพอย
สร้างพอยต์ไง
ต้อง ตอนแรก
มันออกเป็นเซน
ต้องของมือด้วย
ก็สร้าง
เอาของมันยังเพื่อน
ของเจ้าออกมาเลย
พอยต์ขึ้นมา
มันยังมันเป็นเซน
เออเอามาก่อนข่อยบ่มีไง
ข้อมูลเนี่ยทั้งเบิดนี่ล่ะ
ตาม
เส้นบ่มีข่อยบ่เห็น
เส้นใด
เส้นกรอบมันแหมข้างนอกอะแหม เออแล้วอันนั้นก็บ่มีเนี่ยเส้นข้างในมันน่ะ
เอ้า เอาเส้นมาจากไหน
เส้นทางในบ่มีจักคนเฮ็ดใหม่เบิด
มึงเอาไฟล์มาจากไหนอ่ะ
ลองงมเฮ็ดอยู่นี่
มั่วละ
เดี๋ยวว่าที่มันบ่มีก็คือมันเฮ็ด
นี่เราเส้นกรอบมากเลย
export อันเนี้ยออกบ่ได้
กรอบมันน่ะ
มีพอสตรีม
บ่ export ออกมาก็เอง
ก็ฝึกตอนเด็กๆมันจะจอย จะมาจอย ก็อยู่ในเรียน
3.3
มันบ่แล่นนะ
ลองไปคลิกใหม่ดูมันบ่แล่นจั่งใด
อยากคลิกลงให้มันแล่นปึ๊บเดี๋ยวถ้าลากน้ำเสร็จมันสิเป็นน้ำเสร็จถนนคือเขาย่างเขาดิจิไตตอนนั้นไหม
เขาคงไม่มีเส้นอะไรจะทำไง
จำกับดิจิไตได้บ่เขาบ่ค่อยติ๊กเดียเขาแล่นน้ำเสร็จ
อันนั้นมันดิจิไต
ใช่อันเดียวกัน บ่ได้มันกลับบ่ได้
อ้าวเอาเส้นมาจากไหนขอไฟล์เส้นหน่อย
แม่น
เออ
เชฟหาที่แตกเลย
ขอไฟล์เส้นหน่อยเพื่อน
ลอง
<laughs> ไม่มา
สร้างใหม่เลยทำไว้คือ ว่า
พวกนั่นแหล้วสามไม่
เพื่อน
ฮะ
ขอไฟล์เส้นหน่อย
อ๋ออ๋ออีหยังกูนี่
ออเดอร์ออเดอร์
อยู่ไสน้อไฟบัดนี้
ทำไม
เอาก็สองพวกเขา
ทำหมด ไอ้นี้อันนี้จำลองแค่จุดตามแม่น้ำใหญ่ใช่ไหม เออแล้วทีนี้คุณจะต้องไปคำนวณหา
อันนี้เส้นเก่ามัน
อันนี้คืออย่าง
อืม
อ่ะตรงนี้คืออย่าง
watershed ของ เนี่ยอย่างเงี้ยผมตั้งจุดวัดสารตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีน้ำจากไหนไหลมานี่บ้างใช่ไหม
เอ้ยเป็นดอกไม้เป็นดอกไม้ น่าจะได้หรอมั้ง
ตัวนี้น้ำจากไหนไหลมานี่บ้างก็จะมี
เออ
area ของใครของมันอยู่ เออ
มันเคยทำแล้ว
ATER
ทำไมมันไม่เต็มวะ
SHED
กด enter แล้วก็กดพิมพ์ต่อนะโอ้ได้การวะ
เอ๊ะนะ
SHED
นี่เหรอ
อ่ะอันแรกใส่ตามไปละ
เนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ raster to polygon
มัน ยังไงเป็นอันแรกใส่เป็นไอ้โฟเล็ก อันที่สองเป็น ไอ้
ใจเย็น
point
พอยอันที่สาม FID
มันเข้าเสียงมันเข้าอันนี้ดิ
สวัสดีครับโซเชียลแคม
อันนี้ใส่อะไรใส่พอยที่เราทำเมื่อกี้ใช่ไหม
point
สวัสด
เออี
ทุกคนรอบดึกนะครับผม
อันนี้ใส่อะไร
มัน
ใส่อะไร FID
เสร็จนี้ปั๊บไป raster to polygon แล้วก็ add area
F F F อีหยัง F อันเดียวข้างล่างก็ค่อย
Raster to polygon
พิมพ์ดิเร็วกว่า อย่า
ใจเย็นดิสัตว์
ไม่เอาอย่าทำ
Raster อย่างนี้
Raster to polygon
Raster to polygon
อุ้ยเออเลอ
ไอสัตว์เอ้ย
เด้ง
อ๋อทำไม่ได้วะ
เห็นไหม
ถ่ายคลิปไง
เนี่ยคลิกเลือก เดี๋ยวนะ
เนี่ย
อืม อันเนี้ยโฟลเดอร์อันที่สองไว้ เออ FID เออ
ID อะไรสร้างขึ้นมาเอง
Raster to polygon ก่อน Raster to polygon โอ้ก็แต่เขียนแล้วกับ raster to polygon มันหาพื้นที่แล้วเมื่อกี้
แล้วก็ไปไหนนะ
Raster to polygon
จำไว้จำไว้ได้จำไว้ได้จำไว้ได้ เอาตัวเห็นได้ปะ
เดี๋ยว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 
R A S
กูหาดีกว่าบ่วะ
ทำไมค่า area ต่าง
อ่ะบ่วะ เสื้อเราดีวะ
R A S T R A A
ต้อง area ให้เป็นอะไร
อีหยัง โพลีกอน PO
P O
ต้อง คำนวณ
L I G O
มันค่ามันแตกต่างกัน
โอ้มันบ่แม่น L I L Y L Y บ่แม่น Y I เอ้า เป็นไงเออ
อันนี้เป็นอันเมื่อกี้ใช่ไหม
อันนี้มันจะเป็นไอ้บอดี้เขียน
อันนี้เป็นอะไร
รู้เบิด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  ไอ้ raster to polygon นี่อันที่สองเป็นอะไรนะเป็น value
ไม่รู้อ่ะ
เป็น value
ดูไม่ทันเออไม่รู้
แม่น เลือก
แล้วทำไมต่อวะ
เข้าไป attribute
อันนี้เหรอ
อืมใส่ area
ไอเรียอ๋อคือเป็นศูนย์เมื่อกี้
เออรู้ไม่ทันละ
เป็นยัง
สิบ่กด control ให้กูเลยแบบ
โพลีกอน
บอกว่า control ให้กูจะซูม น่ะลืมความมึงทันแล้ว
แม่นบ่
รู้อยู่ใช่ไหมเนี่ยกระบวนการเนี้ยทำเพื่ออะไร
polygon
ไม่ใช่พี่พัดสอนคลิกอะไร
polygon
พออาจารย์สับขาหลอกไปออกอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้มันตั้งเป็น double บ่เออ
อืม
polygon to raster
จะเป็น ด่าลุมด่าพี่พัด
ขอดูไหมขอดูเขาไหม
เออ
พัดพัด พี่ขอดูตรง add field เมื่อกี้ใหม่หน่อย
ต้องวางยา
ตรง attribute ตรง attribute มัน
attribute เมื่อกี้
แตกร้าวให้ครบ
อ่า ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
ใช่ใช่
งาน
อันนี้ใส่เป็นอะไร
ไม่ได้หรอก
อ๋อกิโลเมตร
โอเป็นกิโลเมตรว่าอายุเป็นยังไม่ได้ 2,500
กิโลโมเดล
ลบทิม
ว่าตอนนี้ไม่สิได้0.25 0.025 เรื่องงงเป็นหยังมันคือ
จำได้หรอก
มันผู้คำนวณใหม่แบบ
เออว่ะ
นะ
โคตรโง่อ่ะ
เป็นกิโล
ตอนนี้มันมีข้อมูลอะไรตอนนี้
ใช่ไป
มีข้อมูล polygon ของ
เออ
นี่ละมันต้องสีนะ
watershed ใช่ไหม
โอเค
แล้วในนั้นก็จะมี area ขึ้นมา ก็สมมติ area เยอะมันก็จะส่งผลต่อการมีมลพิษเยอะใช่ไหมเอาง่ายๆก็คือสมมติปลูกข้าวโพดใช่ไหม
เห็นปะคำสั่ง มีดาเขายังไง
ปลูกอะไรที่มีสารเคมี
พี่ไว้แล้วเป็นไงต่อวะ
เออจอยเอาไปจอยเอาไปจอย
จอยใช่ไหม
ยิ่ง area เยอะก็ยิ่งมีโอกาสมีมลพิษเยอะใช่ไหม ซึ่งผม assume
อยู่ว่ามี
สั่นแล้วลื่นก็สั่นแล้วลื่นพวก search เกิดง่ายที่สุด
ว่ามลพิษเกิดจาก มลพิษเยอะ เนี่ยมันเป็นความ
J O N
แตกต่างกันสำหรับ
J O เออ
polygon แต่
spatial
โจทย์ผมคือผมต้องหาตำแหน่งกายภาพคือ
อันแรก
point ใช่ไหม
ใส่ point
คุณมี polygon หนึ่ง
อันที่สอง
point อยู่ตอนเนี้ย
ไม่ยังมึง
คุณจะเอาไปคำนวณเรื่องอะไร
จอยเอาโรเบิร์ตโรเบิร์ตโรเบิร์ต
ตรงจอยอ่ะ
จอยเมื่อกี้ที่สองใส่อะไรนะ
มันต้องจอยใช่ไหม วิธีการจอยมีหลากหลายแบบ จอยแบบ
อันแรกใส่ point อันที่สองใส่
Excel มาใช่ไหมจอยแบบ layer ไปหา layer
เมื่อกี้ใช่ไหมที่เราออกมา
ก็มีจอยระหว่าง
อืม
ซื้อยังวะ
partial join ใช่ไหม
raster
นี่มีบ่
เออ
แล้วก็เปลี่ยนตรง area
ใน partial join มีคำสั่งให้เลือก ว่าคุณจะเอาอะไรของ area เอา max เอา min เอา average เอา
เป็นมีน
เป็น sum
ตรงเนี้ยมีคำสั่งให้คุณคำนวณได้เลย
เป็นพวกไปแล้ว โอเคเลยบ่
อ่า
อ๋อ
ลองเข้าไปดูในนั้นดิ
ด้วยไหน
polygon polylution นะ
บอกว่าเบิ่ง attribute ของอะไรไหม
นี่เหรอ
เออ
ของที่เขา add ไปเมื่อกี้
อันเนี้ย
เออของ raster เออ
เบิ่งเห็นยังวะ
บ่แม่นบ่
area เท่ากันไหม
เอา เท่าดิไม่อันนี้บักอาร์ตบอกให้พัดเปิดให้ดูเฉย
อืม
เปิดย้อนหลังให้ดู
ดูนี่เหรอ
ลองมาดู
นี่ไง
วิ
เขาอยู่
วิสังสิยังแบบ จอยได้กัน
แม่นบ่ล่ะ
งานแบบ
อืม
เห็นปะล่ะ
งั้น ตามพัด
ที่มีศูนย์เหรอ
อันนี้ออกไรวะ
ถามดู
มึงเข้าใจว่ามึงติ๊ก
พัดพัดพัด พัดจอยเสร็จแล้วใช่ไหม
อันนี้ อันนี้ออกไรวะ
อ่า
มันจะมีอยู่เห็นไหม
หืม ทำไม
target ID ID 1 grid code area
ฮะ อันนี้เฮ็ดออกกัน ยังของว่าแต่เขตออกได้หลายวะ
เออเออ
ศูนย์มาแต่ใส่วะ
นี่มึงเรียกเอา
ก็ค่านี่แหละค่ามัน
หรือว่า
ค่านั้นเราได้ไม่เท่ากันเพราะว่าตอนมึงพอยอ่ะมึ
เออมึงปล่อยว่าเท่าเออมึงปล่อย
งติ๊ก เราติ๊กเองพัดก็ติ๊กเองมันไม่ได้อาจารย์นั้นให้
เออเออเอาปล่อยว่าเท่ากัน
อ๋อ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  โอเค
ใจกับอะไรวะ
ฮะ
มันไม่เท่ากัน
มันไม่เท่ากันเหรอ
ใช่เพราะว่าตอนที่เรา point เรา point ไม่เท่ากัน
จอย
เรียกพ่อเนี่ยถ่าย
จอย
ตอนที่เราติ๊ก point อ่ะ
ให้ดีไหมถ่ายให้ดี
ตอนจอยจอยกับอะไรวะ
ถ่าย
กูลืมอ่ะ
แต่ตารางขึ้นอยู่ใช่ไหมจ๊อ
ตอนมึงจอยมึงจอยกับอะไร
แค่ผมถ่าย
จอยมึงจอยมึงจอยกับอะไร
แป๊บเดียว
จอยเมื่อกี้เหรอ
โอ้ย
ถ่ายแล้วก็
เอาอะไรกับอะไร
บ่แม่นละ ยังบ่มีหลายแต่
กับ point
เอาอะไรกับพลอย
point กับ
พลอยกับอันที่มึง
อันนี้ อันที่สร้าง area
พลอยกับอันที่มึงสร้าง area
ถ่ายบ้างไม่ใช่นะ
ใช่ไหม
งานซื้อมาเตอร์มาตัวนี้
บมส
นี่ไม่ใช่ยังมา
ไล่ออกจราจร
ไอ สองสอง สอง
8 ราย
สอง
ข้อมูลที่มึงสร้าง
ตอนที่เราจอยเราเอา
area
point กับอันที่เราสร้าง area ใช่ไหมมาจอยกัน
แรก
ไม่
อดีตอธิการสุรชัย
present
ตอนที่เราเปลี่ยนเป็น polygon ใช่ไหม ที่เราเปลี่ยน polygon
อ๋อถูกแล้วใช่ไหม
อะไรที่หน้าข้อมูลไล่ออก
อันที่เราสร้าง area ข้อมูลอะไร Spatial join เนี่ย
อ่า
อันนี้คือทำไม่เป็น
เดี๋ยวมี
แม่นเพื่อนคิดโคตร
นายทะเบียน คนหนึ่ง นิสิตไปติดสินบนให้ปลอมแปลงเอกสาร ถูกไล่ออกด้วย ปลอมแปลงใบเกรดปลอมแปลงอะไรอย่างเงี้ย จ่ายเงิน10,000โดน
เดี๋ยวถามให้ก็ได้
ทำให้ปะ
อดี
ให้ present หาพรุ่งนี้ 13:00 ถึง
ตคณบดีดุริยางค์โดนไล่ออก
17:00
เว็บ เอ้า
โดนเยอะ
เหี้ยละเหี้ยละเหี้ยละ
อย่าง
อ่ะแล้วเราจะสอบตอนไหน
พรุ่งนี้ present พรุ่งนี้
โดนเยอะเลย
ก็บอกไปว่าติดสอบ
ก็เลยอาไปแต่ที่การรู้เลย
ไม่ไม่เราไปสอบก็ได้เราไป present ก่อนไง
มึงกลับบ้านอีกเหรอ
แต่ยังไม่ทำไงประเด็นปีไม่ทำไม่ใช่เหรอ
พี่หน่วยพี่หน่วยสรุปเว็บเนี่ยอาจารย์เราให้
นี่แหละโดนง่ายกว่า
ต้องลิงก์ Google Map บ่
ลิงแล้วแต่ห้อง
หรือว่าแล้วแต่เรา
แต่ว่า
เดี๋ยวกูสิลองไปลิงก์
ไฮโดรโลจี
ได้เอาละ
เออไม่
Hyperlink
network อะ
เออกูสิลอง run Hyperlink มึงดู
ลูกเมืองอะไรเงี้ย
ยังอายังไม่บอก
ได้ area ของ polygon มาเป็นข้อมูลประจำ point
เฮ้ย
เออ
เรียบร้อย
นำเสนองานและส่งเอกสารแสดงว่าต้องทำลูกเล่น
ทำแล้ว
ฮะ
อ่านฟอลจะถ่าย
เค
เฮ็ดไปเลยนะ
ทีนี้ จะมีข้อจำกัดอยู่ไง
เทพกูจะเป็น
ที่ผมจะต้องให้คุณไปทำ เพราะ attribute เนี่ยคุณก็เลือกจุดได้แล้ว ใช่ไหมแต่ว่าถ้าผมใส่ข้อจำกัดเข้าไปอีก แต่ละจุดต้อง มีระยะทางสะสมของ เส้นน้ำครับเราเปิดเส้นน้ำ
อ๋อใส่ ใส่เส้นนี่
คือ ผมไม่ยังไม่เชื่อว่าเพราะผม
เปิดเส้นน้ำดิ
area
ใส่ polygon กับเขา
มีผลในการตัดสินใจว่า point นี้
เอา
วัดมลพิษได้ดีกว่า point นี้นะมีมลพิษมากกว่านะ ผมต้องการจะดูความยาวของเส้นการ
เอาเส้นน้ำกูทำไมไม่มีวะ
ด้วย ว่า มลพิษมันไหลมาจากเนี้ยจริงไหม
มันต้องมีเล้งว่ะ
ออเดอร์80เอา
ถ้าตัวนี้ stream order บ่ดิ
ไหลมารวมกันนะจุดเหล่านี้เยอะจริงไหม
หึ
ผมต้องการจะหาระยะทางสะสม
มึงลองเบิ่งอันของอันนี้ดู stream order 5
แต่ละเส้นวิ่ง
นี่เหรอ
เออ
มาหาจุดเหล่านั้น
นี่เหรอเส้นน้ำอ่ะ
จะหายังไง
ใช่ไหม อันนี้แหละกูว่า
พัดลองเปิดข้อมูลให้เขาดู
มึงไปสั่งเลขดู
เปิดเส้นก่อน ออเดอร์
ถูกไหมเมื่อกี้
เนี่ย
เออแม่นละเพื่อนแม่นอยู่แล้วมึงก็ไปสั่งเลขแล้วคำนวณเลข
อันนี้เส้นสีอะไรออเดอร์4 ถึง 9ใช่ไหม ร่วงทำเส้นใหญ่ ทำจุดมลพิษให้เป็นจุดใหญ่ๆ ซูมไปสักพื้นที่เอา basin มาเป็นกรอบใหญ่ขั้น
จุดมลพิษกูโคตรหลายเลย
กับ basin โอเค เอาง่ายๆเอาตรงนี้แล้วกันเนี่ย พื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยอย่างเงี้ยจุดเนี้ยคุณรู้ว่ามันมี area เท่าไหร่แล้วมาครอบตรงนี้ใช่ไหมที่เป็น watershed ของมัน ทีนี้ผมอยากรู้ว่าเนี่ย ระยะทางที่มันวิ่งมาหาเนี่ยเท่าไหร่ ระยะทางสะสม
โทรมาหาเรา
จะหายังไง หายังไงจะหา new route หรือจะหาอะไร Service area ใช้อะไรหา พี่พัดบอกไม่ได้แล้วนะเพราะว่าคุยกันแค่นี้ ที่เหลือเราจะปิดไว้
เอาระยะทางสะสมยังไงวะ
นี่ยังไม่เสร็จยังไม่ถึง 30% ของข้อแรกแล้วเนี่ย
ก็เพิ่มมาสอบ ไปซื้อรีเวอร์มาให้นะ
ตอบ3 ชั่วโมง
ซื้อรีเวอร์มาให้
คุณต้องแบ่งเวลาให้มันเหมาะสม
ซื้อ
เดี๋ยวไอ้ซื้อไอ้เสือทีมเดียวกันซื้อทีมเดียวได้
นะ
เดี๋ยวซื้อปลอกคอแล้ว
ผมไม่ทำข้อแรกไม่มี y ไม่มี y ทำ x ไม่ได้ ตายแล้วลงใหม่ปีหน้าเปิดตีกลุ่มเลย ตีก็ตอบ
อาจารย์แล้ว
เดี๋ยวผ่านไปแล้วตัวนี้
ขอบเยอะเขียนจัดวิชา ไป
หนาว
คุณนี่พี่เขา ด้วย
อยาก
เพียงแต่ว่าก็เลยคำนวณ x เป็นแบบนี้แบบนี้
เออใช่ไหม
หาเลย
ไปไหม
หิวข้าวมาก
เขียนให้มา
ไปไหม
ผมโดนถามมึง
ไม่ไปเล่นเกมไหม
สีแดงแต่ละจุด
เออแต่มึงแบบแซ่บได้ ไม่ได้ว่า กูรู้สึกเป็นประมาณ ว่าที่กูว่าแซ่บ
ว่าแม่งของดี ของดีใช่ไหมเขาบอก
ดูแบบ ดูนะ เพื่อนกูแบบมันไม่รู้จักชื่อนักเตะเลยไหมก็คือแต่มันเก่งภาษาอังกฤษมันจะอ่านชื่อนักเตะตามตัวเลยนะเข้าใจไหม มีอยู่เลยอย่างเงี้ยมันอ่านมิกโนเลตนะ